เดอะแชมเปียนมวยไทยนันทชันช e นั้นมันเวลเท e มแปดด้วยแชมเปียนมวยไทยตัเชือเอาละฮะเรามาต่อเนื่องความมันกันเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่2องรุ่นพิกกรน้ำหนัก61กิโลกรัมนักชกในมูลน้ำเงินครับคนนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นสังกัดคตาต่ายตาเต้วัสดุเมืองพอนจิม เจ้าของฉายาคุ้นเข่าเมืองดอกขูนครับ a ladies and gentlemen introducing your Thai warrior fighting o อาว่ The Blue Corner He representing ขอนแก่ n province ladies and gentlemen let's hear it for มงคลเพชรตาเตยวัสดุเมืองพน ladies and gentlemen introducing your Thai warrior fighting วับ the blue corner he representing Khon แ a ่น province ladies and gentlemen let's hear it for มองคนแพทย์ต่อเตอร์วัสดุเบื้องโพนและในชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดอุบลร,ราชธานีสังกัดค่ายสิบน้องเด็กจีม And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He represents Ubon Rajatani province. Ladies and gentlemen, let's hear it for Pet Met Mai. Sit No

โดยเป็นชนะของท่านเพชรมงคนสิงห์สังจันทร์ที่เอาชนะเพชรเมืองลบเพชรจินดาไปได้มาต้ามกัต่อครับคู่ที่สองของรายการครับกับพิกัด61กิโลกรัมมงคลเพชรตาเต้วัสดุเมืองพลครับจากจังหวัดขอนแก่นวันนี้ต้องมาเจอกับท่านเพชรเม็ดใหม่สิทธิ์น้องเล็กกับนักชกจากอุบลราชธานีครับพพลลิสท่างด้านนักชกในรุ่นนหมวันนี้รูปร่างได้ลอยกว่าเล็กๆครับมงคลเพชรหรือว่านายวันมงคล คุ้ยนาครับขุนเข่ามืองดอกปูจากอำเภอแวงน้อยคับจังหวัดขอนแก่นวัย32ปีสูง170ซนเมตรครับสฟอร์มหลังที่ฝากไว้นั้นแพ้สองครับแล้วก็ชนะหนึ่ง,งครับล่าสุดนั้น,นมาแก้มือด้วยการเอาชนะคะแนนเพชรพะลพลนสิทธิสาร็งพัทยาไปได้ กับไคหมวยตาเต้วัดศูนเมืองพลครับที่จังหวัดขอนแก่นส่วนธนานักชกในมุมแดงครับเพชรเบ็ดใหม่สิทธ์น้องเล็กครับนายนัทพลสายบัวครับมจจุลาลุ่มน้ำมูลครับจากเดชอุดมอุบลราชธานีวัยสามวัยยี่สิบแปดปีครับสามฟอร์มหลังนั้นชนะรวดเลยครับโดยล่าสุดนั้นชนะคะแนนยุทธนาปีนกองแสงเอ็กซัคโคกกับไคหมวยสิทธ์น้องเล็กครับจอดชัยภูมิชาวมายกที่หนึ่งนี่มงกันเพชรครับทักทายด้วยสองหนักๆเข้าไป เขว่าเหมือนกันครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่โดนเข้าไปครับไม่ระวังหน้าลอยๆนี่หิมแห่แข้งวินไวเหมือนกันคุณจริงสืบสถิติเนี่ยสี่ไฟเลยครับทางด้านเจ้าเพชรเม็ดใหม่ที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับชนะมารวดแต่วันนี้ครับคนเพชรนี่ก็ชัยว่าง่ายครับธนาพลก็โดนมาแล้วครับผลหลังปัดไปซอกซ้ายทันด้านคุณเพชรเพชรตัดเพชรอีกคู่นึงคู่้จริงมงคลเพชรพยายามขยับเข้าไปหาเพชรเม็ดใหม่วางแข้งขวาขึ้น ฝีคุณเข้ามาเจอยัดไส้ครับรกพยียมจะใช้วงในที่ถนัดของตัวเองครับตนานมงคลเพชรแล้วตั้งกำแพงสกัดเอาไว้กับมาการณนัทวุฒิสุขะต้องรีบแยกออกมาครับวงในที่เลนหม่นี่ค่อนข้างจะชำนาญกว่าครับกลางวุดีเดินที่เข้ามาครับมงคลเพชรเชฟเลนม่พยายามขังแล้วเสียบใต้คู่ ครับบนเลยครับเด้งด้วยขวาธนาเพชรเป็นใหม่โอ้แกขึ้นบนก่อนเลยครับครับการชิงไหวชิงพลิกครับประสบการณ์ดีทั้งคู่ครับพี่น้อยครับแรงจากซ้ายหาจังหวะครับเพชรเม็ดใหม่โอ้ใครมาสนใจครับกล้าเข้ามาเสียบซ้ายตรงๆโอ้ลูกนี้ได้ครับเพชรด้านมงคลเพชรโอ้เอ้าพุ่ครับเป็นสายย่อเลยฮะับไม่โดนคู่นี้โดนสองสายของธนานมงคลเพชรเล่นงานเอาเลยครับเพชรเม็ดใหม่อ่าลอยหน้าลอยตาไปนิดเดียวนั้นเกือบไปแล้วครับ ครับส่งสัญญาอันตรายมาครับทางด้านมงคลเพชรเป็นไม่ใหม่จากนี้ไปเนี่ยจะลอยหน้าไม่ได้เด็ดขาดครับโจที่อาจถึงหามครับจะดันเข้ามุมครับยัดไส้บ้างครับธนาเป็นไม่ใหม่โอ้โหอะไรครับมงคลเพชรวันนี้มาตื้อเหลือเกินครับขยับมาเสียบด้วยซ้ายอาแล้วขวางหน้าอยู่เลยครับนี่นี่ท้ายได้ผลครับทางด้านมงคลเพชร ไปไหนไปด้วยครับเพชรไม่ใหม่ตอนนี้ย, ouais. do, ย well. okay. ังพิวไม่ออกครับโดนมวยเดินเกมแบบนี yes, ้เตะขวามาอาจังหวะเกี่ยวเอาคืนกัทนาเพชรนานมงคลเพชรครับตับต่อไปอีกครั้งครับโอ้หยท่านผู้ชมครับเป็นห่วงกลามของทางด้านเจ้าเพชรเพชรใหม่เหลือเกินครับยซอกของมงคลเพชรนี่ครับมาอีกแล้วครับเฉียดไปเฉียดมาโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ก็ขยันออกมาด้วยครับมีเพชรต่อคู่กัทนามงคลเพชรครับแทงด้ายขวามีควาตเตอร์เพชรใหม่ตอนนี้ใจเย็นไม่ได้นะครับต้องเล่นเกมเอาคืนบ้างครับ สถานการณ์นั้นเป็นด้านเจ้าบุคลเพชรที่เดินมาแต่ว่าโดนหมัดก,ก่อนครับนี่เดี๋ยวก,กูแกเสียบครับอ้าทะลุทะลวงเหลือเกินนี่ยกแรกนะฮะปล่อยพลังเลยครับปล่อยตัวเสียบสวยาง,งามครับทางด้ามงคกเพชรเทียมท้ายใหม่อีกครั้งเพชรเพชรใหม่ว่ายังไงพยายามพุ่งด้วยขวาครับตัดต่อข,ขวาขึ้นนี่ครับสับฝ่ายแล้วมาอีกแล้วครับโดนอีกแล้วต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับทางด้านบุธอามงคลเพชรเพชรใหม่ในยกนี้แล้วหมดยกแรกครับ มาแชมเปี้ยนคุยไทยแล้วก็จบครับคุยไทยครับนี่คือการถ่ายทอดสดครับประจำวันเสาร์ที่19กันยายนซึ่งท่านผู้ชมครับก็เป็นประจำทุกทุกวันเสาร์นะครับกับเวลาตั้งแต่เวลา18นาฬิกาหรือว่า6โมงเย็นหลังพรบธงชาติเราจะมาพบความมันแบบนี้กับทางช่องอมร์มอลินทีวี HD ช่อง34ระดูครับนี่คู่ที่2ครับยกแรกสอกซ้ายทำเอาหน้าเจือนไปเลยครับ ปลายคางของด้านเพชรเป็นใหม่ดีนะครับที่สองมาดีครับแล้วย้ำตลอดด้วยของร่านมงคลเพชรอะไรครับมาดูการแก้ทางของด้านเพชรเป็นใหม่กันครับยกที่2ครับเปิดทางมายกสองครับมงคลเพชรครับจัดไม้ทันทีแหมติดใจจากเพชรเขาในยกที่หนึ่งครับก็ตีไปเรื่อยครับในของเขาเข้ามาครับพยายามจะเดินแทง จะเป็นใหม่ครับไว้ด้วยสายเจอสอกขวาครับค่ะดูครับโอ้มีมาตลอดได้เป็นที่เรียนครับแบบนี้ในห้ามกระพริบตาแล้วนะครับครับยกนี้หันมาเปลี่ยนเป็นสอกซ้ายสอกขวาครับทางด้านมงคลเพชรสอกเดียวไม่พอครับจับไปเรื่อยเติมไปเรื่อยครับครับดึงจังหวะได้ครับทปตันเป็นใหม่กดปัดไปด้านขวาเจอเอาคือเสียบมาเอาอะไรครับแต่ดูครับโอ้ไปไหนไปด้วยครับทางด้านเจ้ามงคลเพชรแล้ว ลงจริงกับการเสียบของเขาครับไม่โอ้โหนะครับตอนนี้เจองันนะครับนาทีเพชรใหม่โดนลากมาตีอีกครั้งครับพิกมาจะเพชรไม่ได้เด้งท้ายหมาก็ยังเบาๆเอาฝาขึ้นมาจากตะลานโมโกเพชรครับโอ้นี่ครับวันนี้นี่กันเหนียวจริงๆครับเสียบเข้ามาเสียบอีกทีครับโมโกเพชรไม่ไไหมายความจะยัดโต้แม้แต่ว่ากว่าจะมาเนี่ยโดนไปสองไปสามแล้วมีสองสลับอีกต จะครับเพชรมใหม่ต้อแก้เกมเป็นการด่วนครับถึงไปด้านในแบบนี้นี่อนาคตไม่สดใสแน่นอนนี่ครับกระทูอีกแล้วครับแย่ครับแย่พชรใหม่ว่าอย่างไรครับว่ามพมวันนี้ยังใช้งานไม่ได้ฝากขึ้นมาครับเก็บเข้าจัดตามกองเพชรเก็บตาย ใต้มีขวาครับเติมไปเรื่อยๆครับทางด้านมงคลเพชรแงด้านเพชรเม็ดใหม่วันนี้นี่ยังไม่ได้ใช้เกมที่ถนัดในเรื่องจังหวะไปยมือเข้าสู้ครับเมื่อเช้ามันก็ต้องมาสู้เข่าแล้วครับดูครับแล้วการตีเนี่ยแจกชุดเป็นชุดชุดเข้าไปครับทางด้านมงคลเพชรเพราะว่าตามเกมครับเป็ดเข้าในนี่เป็นรองแน่นอนเสียบฟ้าขึ้นมาจากมงคลเพชรเพชรเมใหม่ครับพยายามลากมาเสียบเหมือนกันนะครับเสียบไปเสียบไปใต้เสียบมาจากเพชรเม็ดใหม่แต่ว่ามงคลเพชร ยาแผลงก็แล้วกันนะบรรจุลาลุ่มน้ำนี่ครับรออยู่นะเด็กจัมอุบลนไหลขวางหน้ากดเลยครับธนาเพชรเป็นใหม่อะครับก็ายามเป็นหน้าติดตามครับวงกนาเพชรเล่นมาเยอะหรือเปล่าโอ้ก็ยังไหวครับอ้าวสตอร์คืนมาจัดธนาเพชรเป็นใหม่ต้องใช้สองมาแค่ยิงเหมือนกันครับอู่แล้วมาครับชุดใจของธนาเพชรเป็นใหม่แล้วได้เสียงเชียร์ด้วยครับโอ้โหมันจะมาได้ไกข้ามาเป็นชุ่งธนาเพชรเป็นใหม่เอะไะครับทีใครทีมันครับเอะไะครับพยายามจะ งานเสียบคืนเข้ามาเกี่ยวได้มงคลเขตแล้วแทงโอ้โหกระเด็นเหมือนกันกระโดดเข่าขวาดธรรนดามงคลเพชรเล่นงานแล้วหยุดไปเลยครับโดนเข้าไปแล้วออกอาการสะดุ้งครับเพชรเพชรใหม่ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสให้ทำเกมขึ้นมาน้ำล่มาเสียบายเพชรเพชรใหม่น้นมงคลเพชรพยายามไล่แขนจัดสู้ครับนะครับหลวงลำตัวเสียบคืนเข้ามา ยามแท่งเอ่าคืนได้แค่เกียร์โมาโต่อาะไรครับนี่นะครับธนาโมกเพชรมาแรกฝีมือแล้วมีเข่ามาเสริมเอาเสียบคืนจักธนาไปไดแล้วหมดยกที่สองครับรแม่ Champion บ o ยดปวยไทยคุณผู้ชมค,ครับโมกเพชรตาเต้วัสดุมูกคนครับ เจ้าเพชรเพชรใหม่สินน้องเล็กครับเร่งเครื่องกลับเข้าที่เข้าทางของตัวเองได้ดีเหมือนกันนะเจาก้านเจ้าเพชรเม็ดใหม่หลังจากยกแราในโดนไปเยอะครับแต่ดูครับการโต้การเถียงของเขาครับโอ้ใช่ย่อยครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาดู3นาทีสุดท้ายกันครับ แม่ซอกรักแรงกันจังหวะของธนาเมืองไปจากภาพช้าอะไรครับมาเลยครับสานาทีสุดท้ายครับราคาดังขึ้นมานี่ทั้งคู่นี่พร้อมใจกันจับได้ครับวัดดวงค์ข้อไปแข็งแรงให้ดีคดนักเอาใจแข้กับบ้านไปครับแข่งดีไซ้ายกดมาตีอีกครั้งลูกนี้วินตีเลยครับทางด้านมงคลเพชรครับจเพิ่งใหม่พยายามใช้บัดมาเติมไปได้หนึ่งมัดมงคลเพชรถึงตัวอีกแล้วครับ โหนี่ถซ้อมมาไม่ดีเร่งกันแบบนี้ไม่ได้เลยครับผมครับจะเกาะโหนอีกครั้งแต่ว่าแม่ชุดนี้เติมไม่ทันครับล็อกหนมาเสียบทางด้านมงคลเพชรถึงโดยครั้งครับเด็เกเขาเจอรัาหาจะกว่าเสียบต้ายกรรมการแยกออกมาครับแม่ก็ยังเร่นได้ตดลอดครับเลยทั้งคู่แยันเหลือเกินครับจิ้มเลยกัปตันเสียบคืนมาจากทาน้าเจ้ามงคลเพชรนะครับแต่ว่าเพชรนใหม่ดูกดมาแทางซ้ายแทง้าย แล้วตีด้วยขาครับโอ้คุต้เล่นขึ้นมาครับเป็นเป็นไปน่าละครับเริ่มจะมีเสียงเฮดส์ขาดอยากพี่น้องแฟนมวยนรอบสนามครับอ้าวนี่ครับกระชากได้ด้วยแล้วแทงซ้ายมงคลเพชรแผ่วหรือเปล่าแล้วจากสองยกที่เล่นมาอย่างเยอะครับอูว่าพลังกำลังของมันเยอะหรือเปล่ามงคลเพชรแต่ก็ยังจับไปมัดตีเข้าต้านมงคลเพชรแบกนี้ติดมุมครับกรรมการแยกออกมาก่อนเข้มข้นจริงครับอะไรครับขีบยัดเข้ามา บอลในซ้ายแล้วเกียวกนหน้าแต่ดูครับกับการเป็นหน้าเพชรเป็นใหม่ที่เดินเข้าหาแล้วจิ้มลำตัวเจอเสียบครับอย่าลหลัมบอนกันเดี๋ยวจะตะก,กายตีกวกความกระฉับกระเฉงอยู่ที่กางเกงสีแดงเลยครับนายกเด็กเก่งขึ้นมาครับเพชรเป็นใหม่ทางด้านเมย์ดังนี่ก็ยังมีความฝันครับพยายามเปิดเกมต่อโรนี้เสียบซ้ายจากมงคลเพชรโอ้ดื้อจริงๆครับ รุ่นน้องแกก็ไม่ยอมรุ่นพี่เลยครับมันยอมกันได้ที่ไหนอะศักดิ์ศรีของเกมบนเวทีอะก็จิ้มแต่ล,ตและตัวแล้วตกด้วยบัตรที่สองบัตร้วยสองไม้ทีธนาเจ้าเพชรเป็นใหม่เอาครับทางสองซ้ายขึ้นมาพระเพชรเป็นใหม่อครับเติมด้วยสองซ้ายโบเพชรครับสองซ้ายขึ้นมาครับเล่นของมีคบกันแล้วครับดูว่าหนังใครจะเหน,นียวครับไปดัมาางมีต่อแบตเตอร์โอ้โหเอาครับต้องดูดำดูดีนหน่อยดูหัวใจของคู่นี้กับมุกซ้ายเติมด้วยบัตรขวา สอบอีกทีเอาโดนเสียบกำธนาเพชรเใหม่โอ้ยลูกนี้เติมมาชุดใหญ่ๆครับกำธนาเพชรเป็นใหม่ทั้งหมัดทั้งสอกมาเดินเข้าไปครับแพ็กซ้ายครับเขี่ยขาหน้าดวงลำตัวคืนแล้วปักด้วยศอกโอ้เพชรเด้งตีโอ้ตีแบบคุ้มเชิงเลยครับแต่ก็เหนียวพอตัวครับมงคลเพชรไม่ยามโดนแต่เพียงครั้งเดียวครับโดนมาแล้วเอาคืนตลอดเหมือนกันเสียบเสียบเข้ามาโอ้โหนี่ครับ น้านเพชรเม็ดใหม่กับกลายเป็นเปิดเกมบุกครับวงเม็ดแมแต่ว่ามาตั้งรับติดชึ้งแบบนี้นี่ก็ไม่เข้าทีเหมือนกันนะครับคอยเกิน์งานก็ไม่ดีครับภารกิจครั้งั้เพชรเม็ดใหม่ต่อยหนึ่งสองสามอารับมาเป็นชึ้งกับเพชรเม็ดใหม่เล่นเกมขึ้นมาในช่วงปลายยกครับอะไะครับแ้าและครบสามยกปูแล้วแตกจนได้ครับโอ้มาเสียเลือดเสียเนื้อกันเอาในช่วงปลายยกสุดท้ายนี้กับธนามงคลเพชรบรีนหางคิ้วสไตล์ครับ โอ้ได้เลือดไปครับนี่แหละครับวัวเลยครับบริเวณหางคิ้วครับดูจากภาพช้ากันครับจังหวะเสียบเข้ามาของซาเพชรเม็ดใหม่แล้วขวางหน้ากดแทงย้ำอีกทีครับโอ้โหท่านผู้ชมคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เร้าใจครับเพราะว่าเล่นกันมาตั้งแต่ยกแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายกันเลยครับนี่ครับศอกซ้ายแล้วตกด้วยหมัดเติมเข้ามาพยายามจะไล่เคาะครับ ตามแบโยกกับตัวหมักทุกซ้ายดอกนี้ไปไอะไรกับท่<ร>านผ<ร>ู้ชมครับไป<า>พิธีกรทั้งสองท่านบน,นเวทีครับร<ว><น>ชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า is time for fighter prize max สนับสนุนโดย max มวยไทย facebook page page official ใหม่ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการจากสนาม max มวยไทยสเตเดียมพัทยารับชมการถ่ายทอดสด facebook live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษกดไลค์กดติดตาม max มวยไทย official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max Muay Thai Facebook page. All right, ladies and gentlemen. Of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner. Pet Pattawat Suduempon. คุณผู้ชมครับคู่หน้าเดือดแน่นอนศึกไทยปะะทะอเมริกาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาบนกันต่อกาบรายการเด e c ช a m p i o n มวยไทยตัด